สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
มาพูดคุยหลังจากที่ดู KinnPorsche The Series จบไปแล้ว คือจริงๆอ่ะ
เรา
จริงๆต้องบอกอย่างนี้ก่อน ดูจบ 14 EP แล้วเนาะ เราพูดไปแล้วแหละใน EP ที่ 14 แต่วันนั้นน่ะรู้สึกว่าพูดไม่รู้เรื่อง เพราะว่า
พูดตรงๆณวันนั้นอ่ะอัดกันยาวๆอ่ะเพราะว่า ไฟแรง
เออ
เห็นกระแสแบบว่าโอ๊ยชอบพี่มากค่ะชอบพี่มากโอ้โหกูแม่งแบบใจลุกอ่ะใจมันได้อ่ะใจมันมาอัดยาวครับตั้งแต่บ่ายโมงใช่ไหมยัน 2 ทุ่ม
อืม อืม อืม
สิ่งที่เกิดขึ้นคือณตอนนั้นอ่ะสมองเหลวแล้ว <laughs> สมองแม่งเหลวแล้ว
เออมันอ้อง อ้องเราก็เลยแบบไปรวบรวมใหม่เพื่อที่จะมาพูดสรุปแล้วกัน เอาเป็นว่า recap KinnPorsche The Series 14 EP ที่เราได้ดูกันไป
สรุปคน
แบบ เพราะว่าอ่ะอย่างที่บอกเพราะว่าซีรีส์เรื่องนี้ใช่ไหมมันแบบกระแสมันแรงมากแม้กระทั่งว่าซีรีส์จบไปเดือนกว่าแล้ว กระแสก็ยังแบบใช้คำว่าโคตรแรงอยู่เลยก็เลยแบบเออเรามาสรุปกันสักนิดนึงดีกว่าว่าทำไม KinnPorsche The Series มันถึงได้ดังขนาดนี้และมีคนดูมีคนพูดถึงมากขนาดนี้
ทำไมมันถึง success ในแง่ของการเป็นซีรีส์บนสตรีมมิ่ง
อืม
อันเนี้ยน่าสนใจเพราะว่าหลายๆค่ายก็พยายามผลิตคอนเทนต์ของตัวเองขึ้นมาที่เป็นไอ้นี่แต่ว่าก็ไม่ใช่ว่าทุกค่ายจะ
อืม
success แต่เรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่
อืม
success มากในเรื่องของเทรนด์ในเรื่องของกระแสแล้วก็ในเรื่องของการต่อยอดไปเป็นกิจกรรมต่างๆไม่ว่าจะเป็นการเห็นมี
อืม
world tour ที่แอนไป
World Tour
มี world tour มีการแบบ ล่าสุดมี pilot ที่แบบว่าเป็น pilot เป็นแผนของปีหน้า
อืม
แล้วทำให้ Be On Cloud เนี่ยค่ายที่ไม่มีใครรู้จักอ่ะเอาพูดตรงๆอ่ะ
เขาคือเปิดใหม่มาเพื่อซีรีส์เรื่องนี้เลยด้วยซ้ำกลับกลายเป็นแบบมีชื่อเสียงขึ้นมาแบบภายแค่แบบแค่ซีรีส์เรื่องเดียวเรื่องแรกอะไรอย่างเงี้ยเออก็เลยมาสรุปรวมดีกว่าว่าเพราะอะไรถึงแบบคิดว่าทำให้แบบซีรีส์เรื่องนี้มันเป็นที่พูดถึงเอาอย่างนี้สำหรับพี่เบิร์ดก่อนดีกว่าว่าแบบหลังจากที่ได้ดูมา 14 EP เนี่ยมุมมองด้าน production สำหรับพี่เบิร์ดมันเป็นยังไงอ่ะ
เราไม่ได้คาดหวังในฉบับคอปเปล่าหรือว่าฉบับสกอร์เซซีทำระดับนั้นเราไม่ได้คาดหวังระดับนั้นแต่ว่าเราดูเพราะว่าเราอยากรู้ว่ามันถ่ายทอดออกมาเป็นยังไงดังนั้น
อืม
มันเกินความคาดหวังที่เราตั้งไว้พูดถึงเรื่อง pre-pro ก่อนละกันเรื่องบทเรื่องอะไรพวกเนี้ยมุกตลกบางอย่างอะไรแบบว่าการกระทำที่ไม่ make sense หรือว่าการแบบว่าอัดเรื่อง storyline ทั้งหมดที่แบบว่าเป็น conflict ที่น่าสนใจเนี่ยมายัดไว้ในช่วงโค้งสุดท้ายเนี่ยเรารู้สึกว่าแบบมันอ่อนไปหน่อยด้านการวางแผนในงาน
อืม
pre-pro หรือว่าการแบบขยับสเกลจาก นิยายกลายมาเป็นซีรีส์มันขาดการแบบระเบียบในการเกลี่ยงาน pre-pro แต่ในงาน production อันนี้ยอมรับเลยว่าดีเอาง่ายๆคือผมไม่ได้ดูซีรีส์ไทยมาเรื่องสุดท้ายที่ผมดูซีรีส์ไทยอ่ะคือ ตะวันตัดบุรพานับกันจริงๆนะตะวันตัดบุรพาฉบับรีเมคของพี่โขมนั่นแหละก็คืออันนั้นก็ชอบแต่ว่าอันเนี้ยมันคืออีกระดับเหมือนพี่โขมเริ่มเข้ามือกับงานประเภทนี้แล้วอ่ะแล้วเขาใส่สุดงานนี้ถือว่าผมมองว่าเขาใส่สุดเพราะว่าผมว่าเป็นคนที่ดูงานพี่โขมมาประมาณหนึ่งก็คือแบบพูดกันตรงๆก็ดูเยอะเหมือนกันนะถ้าเทียบกับใน
อืม อืม
list เนี่ยที่แบบว่าพี่ขมเคยกำกับเรื่องอะไรมากอย่างลองของผมก็ดูแล้วชอบมากเฉือนผมก็ดู เราก็ชอบชายาก็ดูเอาง่ายๆก็คือติดตามงานพี่ขมมาตลอดแล้วรู้สึกเลยว่าแบบรู้เลยว่าพี่ขมเขาใส่ใจกับเรื่อง งานภาพเอาง่ายๆเลยงาน production ดีหมดแล้วรู้เลยว่าเขาทุ่มเทกับงาน production มากๆ
คือถ้าพูดถึงในงานแบบ production อะไรอย่างเงี้ยเรื่องนี้คือโดดเด่นแบบโดดเด่นเตะตาออกมาเลยด้วยภาพด้วยแสงด้วยสีด้วยเสียงด้วยนักแสดงไม่ได้คาดหวังอะไรตั้งแต่แรกอยู่แล้วแต่พอมาเห็น teaser มันก็แบบอุ๊ยโอ้มันน่าสนใจนู่นนี่นั่นแล้วพอดูก็รู้สึกว่าเออมันไม่เหมือนกับเรื่องอื่นจริงๆมันก็ยังมีจุดที่รู้สึกว่าเอ๊ะไม่น่าเป็นบทแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยมันเลยทำให้ตัวคินกับพอชอ่ะมันดู drop ในช่วงหลังไม่ใช่ว่าแบบเขาทำให้มัน drop หรืออะไรยังไงนะแต่เป็นเพราะตัวบท
การเกลี่ยบท
มันทำให้ดู drop ทั้งที่ช่วงหลังมันคือช่วงไฮไลท์แล้วอะเพราะว่ามันมีปมเรื่องแม่นึกออกไหมปมเรื่องแม่ของพอชเนี่ยอันนี้คือน่าสนใจมากแล้วมันปูมาตั้งแต่ต้นด้วยว่าพอชเป็นใคร
คือการหยอด story อ่ะถ้าสมมติว่าเป็นซีรีส์ปกตินะในแบบว่าอเมริกาหรือว่าฮอลลีวูดเขาทำอ่ะเขาจะค่อยๆหยอดปมอันนี้ไอ้นี่มาช่วงนี้อาทีประมาณ EP ที่5อาทีตายประมาณ EP ที่7แล้วก็ทิ้งปมเพื่อปูเข้าสู่ EP ประมาณที่9ที่10
13 12 13 14มันเป็นแบบ เวกัสพีคคินพอยคิมเช่อะไรไม่รู้ตีกันมั่วไปหมดอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้เราแบบ มันเหมือนมันไปไม่สุดสักทางอ่ะ
อ่าฮะ
แบบปมมันไม่ได้รับการแก้ไขได้อย่างแบบที่มันควรจะเป็นอ่ะอันนี้คือในความรู้สึกแต่ก็พูดยาก <laughs> เพราะว่ามันก็มีแค่14 EP
นั่นแหละ ถึงได้พูดไปใน EP ที่14ว่า
อืม
เฮ้ยถ้าสมมติว่ามันแบ่ง part เป็นแบบว่าสมมตินะ season
อืม
1 season 2หรือว่า part 1 part 2เงี้ย part 1อาจจะจบตรงที่เวกัสจุดเฉลยว่าเวกัสเป็นตัวร้าย
อืม
แล้วก็ part 2อาจจะไปจบที่แบบว่าเฉลยว่าพี่กบเป็นคนอยู่เบื้องหลังเนี่ยแล้วมันค่อยๆเล่าอ่ะค่อยๆเขียนไอ้ค่อยๆแบบขยายในทีละ
อืม
part ให้ part 2มันเป็นตัวขยาย
อืม
part 1อะไรแบบเนี้ย
อืม
มันจะดู smooth กว่าหรือเปล่า
อืม
ขอเริ่มที่คิมเช่ก่อนคือจะบอกว่าคิมเช่เรารู้สึกไม่อินซีนเดียวที่ทำให้เราอินคือตอนที่แบบว่าเช่เล่นเพลงที่แบบว่าคิมพยายามบอกว่าเอ้ยแต่งเพลงนี้ให้คนที่เราชอบซึ่งคิมมันรู้อยู่แล้วว่าไอ้ตัวเช่ชอบมัน
ฉากห้องอัดที่ร้องเพลง เพลงนี้เรียกว่าเธอ
นั่นแหละการที่จะ build up มาสู่ impact เนี่ยมันน้อยไปหน่อยรูปโพลารอยด์อ่ะเนี่ย story มันก็เยอะทำไมกูไม่เคยเห็นเรื่องพวกนี้เลยวะ
เขาเล่าเรื่องน้อยคือเรื่องมันน้อยมันเลยทำให้เรารู้สึกว่าสองตัวละครเนี้ยมันจูนกันไม่ติดเอ้ยความสัมพันธ์มันไปถึงขนาดนั้นเลยเหรอ
การแสดงอ่ะใน EP แรกของบาร์โค้ดอ่ะเรายังมีความรู้สึกว่ายังมีความไม่ smooth ในนี่แต่ว่าในขณะเดียวกันช่วงท้ายๆแล้วอ่ะช่วงท้ายๆของเรื่องอ่ะซึ่ง location เดียวกันแต่บาร์โค้ดเสือกเล่นได้น่ารักอันนี้เราเลยงงว่าแบบสรุปแล้วอันนี้เป็นผู้กำกับ brief ว่าบาร์โค้ดต้อง character ประมาณนี้หรือว่าตัวบาร์โค้ดณตอนนั้นยังเกรงอยู่ฝีมือใช้ได้นะมีอนาคตฮะซึ่งเราจะเห็นได้ในช่วงท้ายที่เป็นสีอารมณ์ น้องเขาสามารถเล่นได้ดีจริงๆอย่างเช่นแบบว่าตอนที่เขาบุกไปหาคิมแล้วแบบตอนที่เขารู้ความจริงแล้วแล้วเขาบอกว่าพี่มาหลอกผมเลยแบบเนี้ยแล้วตอนที่ช่วงย้อมผมเลยเนี่ยพูดถึงเจฟบ้างดีกว่าการแสดงของเจฟรู้สึกว่าแน่นอนเขาทำการบ้านมาเขาอินไปกับตัวละครคิมแน่นอนณปัจจุบันนี้กูยังเรียกเจฟเป็นคิมอยู่เลย
ม อืม อืม อืม
ไม่ใช่ว่านักดนตรีทุกคนมันจะมาเล่นซีนบูได้อะแต่เจฟทำได้เจฟแสดงให้เห็นแล้วว่าเขาสามารถเล่นซีนบูได้อย่างเช่นแบบฉากในโรงงานที่ไปช่วยเช่หรือแม้กระทั่งแบบ
อืม
ที่มาปกป้องเช่เป็นแบบว่า fairy tale อ่ะเป็น fairy tooth อ่ะต้องบอกว่าตัวคิมจะติดหล่ออยู่
อืม
ทั้งเรื่องอ่ะคิมจะติดหล่อไม่ใช่บอกว่าเจฟติดหล่อนะคิมติดหล่อเรารู้สึกว่าถ้าสมมติว่าเจฟเอาตัวเองไปใส่ใน character ของ ตัวละครคิมเพิ่มขึ้นอีกเราจะรู้ เพราะว่าแอนมาเล่าให้ฟังเบื้องหลังว่าเอ้ยซีนเนี้ยเจฟร้องไห้เลยนะพี่เบิร์ดเบื้องหลังอะไรประมาณเนี้ยเจฟแต่งหน้าเซตเจฟแบบไอ้นี่ถ้าสมมติว่าเอาตัวเองลงไปในตัวละครคิมมากกว่านี้อีกนิดนึงเรารู้สึกว่าตัวละครมันจะเพิ่มมิติตัวละครได้อีกตอนที่เขาร้องเพลงเพลงนี้เรียกว่าเธอแล้วบอกว่าเขาไอตัวละครคิมเดินออกไปจากห้องเลยอะถ้าสมมุติว่ามันมีซีนให้เราเห็นว่าเอ้ยตัวละครคิมแอบร้องไห้อะไรแบบเนี้ย
อืม อืม
มันจะทำให้ตัวละครมันมีมิติมากขึ้นแล้วเราโอ้โหเนี่ยเออว่ะอะไรแบบเนี้ย
เวกัสพีท
เวกัสพีซ
นำแสดงโดยไบเบิลและบิว
คือความสัมพันธ์ของสองตัวละครเนี้ยมันมาด้วยความที่ว่าใช้คำว่าจุดใต้ตำตอก็ได้อะพีทไม่โดนจับเงี้ยอาจจะไม่เห็นความสำคัญของสองคนนี้ก็ได้ ใช่ไหม
อืม
บังเอิญว่าพีทถูกจับแต่ว่าทางเรื่องอ่ะมันไม่ได้เล่าเลยว่ามันจะมาบรรจบกันตรงไหนซึ่งกว่าความสัมพันธ์ของสองคู่เนี้ยมันจะเริ่มแบบว่านับแบบจริงจังกันจริงๆอ่ะมัน EP เท่าไหร่นะที่พีทโดนจับอ่ะ
11
ที่โดนจับอ่ะนะ
ที่โดนจับคือปลาย EP 10 ที่เริ่มต้นคือ
โอ้โห
EP 11
มันนานมากเลยกว่าที่แบบความสัมพันธ์มันจะเริ่มถูกเล่าอ่ะ
ส่วนของการแสดงสองคนนี้
ส่วนของการแสดงของสองคนนี้
โอเคเลยดีเลยหนูมองว่าขอพูดก่อนแล้วกันว่าการแสดงของไบเบิลบิวอ่ะหนูมองว่าเขาเป็นคู่ที่แสดงออกทางสีหน้าได้ชัดเจนมากเวลามองหน้าเขาแล้วมันอิน
จะบอกว่า บิวเป็นคนยิ้มน่ารักมากนะพูดจริงๆ
เออเห็นทุกอารมณ์บนหน้าไบเบิล
อย่างเช่นแบบไอ้ซีนที่จะชมมากเลยคือซีนที่แม่งจะบุกโกดังไอ้บุกไปยิงไอ้ดอนอ่ะแล้วที่แม่งเปลี่ยนสีหน้าแบบฟับฟับฟับอ่ะ
อืม
อย่างนั้นอ่ะ
อืมเขาแสดงออกทางสีหน้าได้ดี
ใช่ถามว่ามันเหมาะไหมมันเหมาะมากกับตัวละครเวกัสที่แบบว่ามันต้องมีอะไรให้เรารู้สึกว่าไอ้เหี้ยนี่เบื้องหลังไม่มีอะไรต่อตัวละครบิวที่บิวเล่นก็คือพีทสิ่งหนึ่งที่ชอบมากเลยคือแบบว่าการที่ จะพูดว่าเฮ้ยกูไม่เป็นไรแล้วก็ยิ้มออกมายิ้มแห่ๆ
อืม
อันนั้นคือสิ่งที่บอกว่าเอ้ยคุณ <laughs> มันเล่นยากมากนะเอ้ยการแสดงอันนี้มันเล่นยากมากการที่พูดแบบว่าเฮ้ยกูไม่เป็นไรแล้วก็ยิ้มถือว่าแล้วจังหวะนั้นอะตอนที่มันหนีกลับมาแล้วแบบว่าเฮ้ยอันนี้ถือว่ากูขอถือว่ากูขอ
อืมอืม อืมใช่ใช่ อืม
โอ้โห
เขาเล่นดราม่าได้ดี
โอ้โหยัดแค่มึง เจ๋งอ่ะด้วยที่ว่าบทมันไม่ได้ส่งให้ตัวละครไอ้นี่มาแต่แรกเพราะว่าตอนแรกมันเหมือนแบบว่าเป็นเพื่อนพระเอกมาตลอดไง
อืม
เพิ่งมาแบบว่าเป็นตัวละครเด่นจริงๆคือช่วงที่ มันเกิด conflict เรื่องเวกัสตะวันขึ้นมาละอันนั้นเพิ่งเริ่มเด่นเพลงย้อนแย้งมันขึ้นแล้วแม่งตัดสลับไปที่เวกัสอะเวกัสแม่งเตรียมข้าวให้นะไอ้ที่นี่เลือกที่จะแดกมาม่าซึ่งมาม่าเป็นสิ่งเดียวที่ตัวละครเวกัสทำให้ตัวละครพีทมาตลอดถึงแม้จะทำโคกิ้งแล้วโดนพ่อตบล่วงก็เถอะ
อืม อืม
ผู้กินพอสพี่
คู่หลักค่ะ
เต็มที่เลยพูดจริงนะกูลุกไปเติมกาแฟก็ได้
พี่ไมค์และโป ก็ <laughs> ต้องบอกว่าการแสดงเรื่องแรกของพี่ไมค์นั้นทำเราแบบอินจนถึงณขนาดนี้อินกับความเป็นคุณคินของเขาตัวคินเนี่ยโดนลอบสังหารเนาะแล้วก็ได้รับการช่วยเหลือจากน้องพอชอะไรอย่างนี้แล้วก็มีความแบบติดใจอยากจะได้มาเป็นบอดี้การ์ดก็ไปตามนู่นนี่นั่นมันก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นของความสัมพันธ์อันน่าพิศวง
อ่ะ
ก็เรื่องนี้มันเป็นเรื่อง KinnPorsche airtime ของ KinnPorsche มันก็เลยแบบได้ไปเลยเต็มๆ
อืม
แต่อย่างที่พูดไปว่ามันมีช่วงหลังๆนิดนึงที่เราจะไม่ค่อยได้เห็นแบบความสัมพันธ์อะไรเขาเท่าไหร่เพราะว่ามันถูกแบบซอยอ่ะ
อือฮึ
มันถูกซอยออกอะไรอย่างเงี้ย
ก็แง่ละเนื้อเรื่องมันต้องจบภายใน 4 EP อ่ะ
แบบมันถูกซอยออกมันก็เลยทำให้เนื้อเรื่องข้างหลังอ่ะเราไม่ค่อยได้เห็นความสัมพันธ์แบบตอนหลังอ่ะความสัมพันธ์เขามันควรเข้มข้นกว่านี้อ่ะเพราะว่าเขาเป็นคนรักกันแล้วอ่ะ
นะฮะ สุดท้ายโคตรรัก
คือกลายเป็นว่าพอเขารักกันแล้วเนี่ยความสัมพันธ์เขามันโดนซอยออกไปอ่ะแบบไอ้รักกันแล้วมันยังไม่พอมันยังเจออุปสรรคในความรักของเขาอีกอ่ะว่าแบบมีเรื่องแม่มามีเรื่องตระกูลเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยแบบเรากลับไม่ได้เห็นแบบการที่เขาแบบฝ่าฟันกันไปฝ่าฟันกับอุปสรรคไปอย่างที่ควรอ่ะก็ทุกคนรู้ว่าอโปเป็นนักแสดงมาแล้ว10 ปีเนาะ
อืม
ส่วนพี่ไมค์เพิ่งได้มาเล่นเรื่องเนี้ยเป็นเรื่องยาวเรื่องแรก
ก่อนหน้านี้ทำอะไรฮะเทรดหุ้น
ไม่ติดกับพี่ไมค์เลยในความเป็นแบบเพราะว่าอย่างตัวเราอ่ะเราก็มองคนที่ลุคมาเฟียเป็นประมาณแบบนี้แหละเพราะว่าอ่ะเอาจริงๆแล้วคนเขียนอ่ะเขาก็เขียนคุณคินมาจากพี่ไมค์จริงๆอ่ะ
แง่ อือฮึ อือฮึ
เขาได้แรงบันดาลใจมาจากตัวพี่ไมค์อ่ะ
เราถึงว่า
ซึ่งเราก็เลยแบบมองว่าเราไม่ติดกับการที่พี่ไมค์เป็นคุณคินเลยสักตรง
เขาเล่นเป็นคนรวยได้เหมือนคนรวยจริงๆอ่ะ
ส่วนอโปอ่ะแสดงออกแบบทุกอย่างทางสีหน้าหมดเลย
พูดจริงๆนะซีรีส์เรื่องนี้เหมือนมาให้อโปแม่งแจ้งเกิดจริงๆนะแม่งเล่นดีทุกซีนจริงๆอ่ะแม้กระทั่งตลกดราม่า
อืม เออ อืม
ซีนอารมณ์ซีนโกรธซีนบุ๊กแม่งเล่นได้ดีหมดเลยอ่ะไม่มีอะไรจะติอ่ะ
อืม อืม อ่าแล้วอีกอย่างของคู่เนี้ยพอเข้าคู่กันปุ๊บเขาแบบสามารถแบบทัชกันสัมผัสกันรับส่งกันผ่านทางร่างกายได้แบบได้ดีอ่ะแบบอันนี้ไม่ได้หมายถึงฉาก
อ่า อ๋อ
sex scene อย่างเดียวนะหมายถึงฉากอื่นๆด้วยอย่างเช่นแบบการกอดอย่างเงี้ยเราจะเห็นว่าพอกอดปุ๊บคือเขาไม่ได้กอดแล้วจบอ่ะแต่เขามีการแบบสื่อสารกันต่อผ่านการ
เออ อืม
รูปผ่านการแบบใช้นิ้วสัมผัสอะไรอย่างเงี้ยคือ
เอาคอเป็นโนเนีย
เออเออแบบพอกอดปุ๊บก็ไม่ใช่กอดแบบอย่างเงี้ยแต่จะมีแบบเออเหมือนคนแบบปกติอ่ะมันเป็นธรรมชาติอ่ะก็เลยเนี่ยชอบชอบมากๆแบบจุดเด่นมากๆของเรื่องของคู่เนี่ยที่มองก็คือเรื่อง body language
พูดถึงว่าทำไมเล่นซีนแมกนัมได้ธรรมชาติจังวะไอ้เหี้ย
เออแบบหลายๆซีนอ่ะเขาเล่นมาแล้วเราไม่ติดเลยแบบการเข้าคู่ของเขาอ่ะมันดูเหมือนแบบพูดอย่างนี้ได้ปะวะมันดูเหมือนคนรักกันจริงๆอ่ะ
มึงไม่สาววายอ่ะ
สำหรับ6ตัวละครเด่นเอาจริงๆทุกคนเก่งกันหมดเลยแบบถึงจะบอกว่ามันจะมีจุดต้องปรับต้องอะไรอย่างเงี้ยแต่โดยรวมคือแบบทุกคนเก่งทุกคนแบบแสดงได้ดีแบบคือถ้าเอาง่ายๆว่าถ้าเขาแสดงไม่ดีอ่ะเราจะอินขนาดนั้นหรอแบบนี่คือเราอินเพราะเออนี่คือส่วนหนึ่งที่เราอินขนาดเนี้ยทั้งแบบอินเรื่องรักอินเรื่องด่าเรื่องอะไรอย่างเงี้ยมันก็เพราะว่าเขาแสดงดีเนี่ยแหละมันเลยทำให้เราอินเรามาพูดนี้ดีกว่าถ้ามีซีซั่น2
อ๋อ ร้องไห้เลยนะฮะ ถ้าจะมี
ถ้ามีซีซั่น2ถ้านะทุกคนอันนี้คือถ้าเป็น what if เรามานั่งเดากันดีกว่าว่าซีซั่น2ควรจะเป็นแบบไหนในความรู้สึกในมุมมองพี่เบิร์ดคิดว่าซีซั่น2จะควรจะดำเนินเรื่องอย่างไร
มี3ปมที่เขาทิ้งไว้ในท้ายๆเรื่อง
อืม
หนึ่งเลยคือเรื่องแรกนะ เรื่องแม่ของพอสแน่นอนละเขาทิ้งปมไว้อันนี้ชัดสุด2คือเขาพูดถึงมาเฟียรัสเซีย ที่ยังไม่ได้เปิดตัวเขาพูดถึงตัวละครนั้นแต่ว่าเขายังไม่พูดออกมาชัดเจน3สิ่งที่ไอ้นี่คือ
อืม อืม ไม่ใช่มาเฟียรัสเซียอิตาลี
รัสเซียไม่ใช่เหรอที่ทำการค้ากับรัสเซียไงตอนท้ายอ่ะ
เอาเฮียเราชิบหายแล้ว <laughs> ดู
จะเถียงกัน
เราดูเรื่องเดียวกันปะเนี่ย
ใช่ตอนท้ายไงที่แบบว่าเดี๋ยวพ่อจะติดต่อไอ้นี่ให้นะแล้วก็เดี๋ยวคินไปคุยแล้วก็พ่อตายก่อนแล้วก็มานั่งประชุมกัน
อ๋อ
มานั่งประชุมกันแล้ว
อ๋ออ๋อโอเคเข้าใจละเราผิดเองเราผิดเอง
นั่นอ่ะ ทิ้งปมมาเฟียรัสเซียไว้เราไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับไอ้นี่ต่อ3คือการที่เวกัสไม่ตายจะเกิดอะไรขึ้นต่อ
อืม
เวกัสจะยังทะเยอทะยานเหมือนเดิมไหมเวกัสจะกลับไปแก้แค้นไหม
อืม
หรือว่าเวกัสจะทำอะไรต่ออันนี้ถ้าถามพี่นะ3ปมเนี้ยถ้าสมมติจะทำซีซั่น2อ่ะหยิบ3ปมเนี้ยมาเล่าใน EP ที่น้อยลงก็ได้เพราะ
ไม่เอาอย่าน้อยลง
ให้ ถ้าถามพี่นะคือมันควรจะมีแก๊งจากภายนอกเข้ามาทำให้ไอ้ตระกูลเนี้ยสั่นคลอนขึ้นเพราะว่าภายในตระกูลอ่ะมันเหมือนเคลียร์ทุกอย่างจบแล้วพอชเป็นตระกูลรอง
อืม
คินเป็นตระกูลหลักแล้วก็
อืมคิดเหมือนกัน
สมานฉันท์กันมันจะต้องมีตัวละครข้างนอกเข้ามาอย่างเช่นแบบว่ามาเฟียไอ้มาเฟียรัสเซียที่พูดถึงเนี่ยอยากจะเข้ามาครอบครองธุรกิจทั้งหมดภายในนี้ก็เลยแบบว่าอาจจะ
เออคิดเหมือนกัน อืม อืม
make ตัวละครใหม่ขึ้นมา
อืม
เพื่อที่แบบว่าจะเข้ามาบ่อนทำลายอาจจะเป็นตัวละครที่ฉลาดฉลาดแบบที่ตะวันเป็น แต่ไม่ได้โง่เรื่องความรักนะเป็นตัวละครที่ฉลาดแล้วแกมโกงไปด้วย
อืม อืม
อาจจะต้องเป็นตัวละครที่ดีกว่าเวกัสด้วยซ้ำ
อุ้ยขอเสริมนิดนึงว่าเมื่อกี้พูดถึงมาเฟียรัสเซียเนาะถ้าแบบถ้าได้มาเฟียฝั่งฮ่องกงมาด้วยอ่ะน่าจะแบบ
อ่ะ
ไอเนี่ยเหมือนแบบเออมันดูเท่ดิ
ตัวละครนั้นจะต้องแบบว่าเข้ามาทำให้แบบว่าความสัมพันธ์ของ
อืม
คินกับพอสสั่นคลอนเพื่อที่แบบว่าจะได้เป็นประเด็นเรื่องการแตกหักกันภายในและจะให้ดีนะ การดึงตัวละครเวกัสเข้ามาร่วมอีกครั้งหนึ่งในตระกูลเนี่ยเพื่อที่จะบอกว่าเอ้ยมันเป็นการร่วมมือกันเพื่อที่แบบว่าจะต้องต่อสู้ไปนี้เพื่อเอาตัวรอดอ่ะถ้าสมมุติว่าเป็น
อืมเวกัสกลับใจใช่ไหมไม่ใช่เวกัสเป็นสายจากฝั่งรัสเซีย
ก็ต้องไปดูการวางบทอีกทีหนึ่งอันนี้เป็นเรื่องของการวางบทว่าอยากจะให้เซอร์ไพรส์อยากก็คืออยากจะให้ตัวละครเวกัสเป็นยังไงอยากให้เวกัสแบบว่าสั่นคลอนด้วยเพราะว่าไอ้นี่หรือเปล่าอยากให้แบบตัวละครพีทแบบว่าเอ้ย
อ่า
ไอ้นี่ดีกว่าอย่าทรยศตระกูลเลยที่ผ่านมาเราทำผิดไปเยอะอะไรแบบเนี้ย แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นอันเนี้ยที่พูดมาทั้งหมดมันเป็นสูตรสำเร็จของซีรีส์มาเฟียทั่วไปที่แบบว่าถ้าสมมติว่าจะมีต่อมันควรจะทำลักษณะนี้ที่สำคัญเลยคือไอ้ตัวละครที่จะถูกสร้างขึ้นใหม่เนี่ยสมมตินะถ้ามีจริงนะ
อื ม
มันควรจะเข้ามา ปั่นพอตเรื่องแม่เพื่อให้พอตหาคำตอบเรื่องแม่ต่อ
อืมใช่ ใช่ประเด็นเรื่องแม่พอชนั่นแหละที่อยากให้ขยายมาก
นั่นแหละอันนี้ถ้าสมมติว่ามีซีซั่นต่อไปที่พี่คิดว่าน่าจะเป็นมันควรจะเป็นประมาณนี้
อืม จบสุดท้ายอ่ะมันจบด้วยอย่างที่ทุกคนเห็นว่าซีนสุดท้ายที่จบอ่ะคือจบด้วยสีหน้าแม่ไม่เห็นหน้าพอชกับปอร์เช่เลยแบบแทบจะไม่เห็นเลยคือเห็นแต่หน้าแม่ซึ่งนั่นแหละความหมายมันคือมันบอกเป็นในๆอยู่แล้วว่าแม่มีอะไรอ่ะแม่มีอะไรค้างอยู่ในใจ
แล้วแม่มีอะไร แล้วแม่มีอะไร
แบบแม่มีอะไรค้างอยู่ในใจอ่ะเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ต้องได้รับการเฉลยนะคะ
ครับผม
<laughs> นี่คือแบบอยากให้มีซีซั่น2มากเพราะจริงๆอยากดูอย่างที่บอกว่าจริงๆแล้วเรื่องราวของมันอ่ะมันยังมี potential ที่สามารถไปต่อได้ไม่ใช่ว่าไปต่อไม่ได้เลยอะไรอย่างเงี้ยในเรื่องของบทก็อยากจะถ้ามีซีซั่น2ก็อยากจะให้เกลี่ยบท
อือฮึ ให้ smooth ขึ้นให้แบบว่า
เออให้ smooth กว่านี้แบบ
เอออีกเรื่องหนึ่งที่
อยากให้คือมีความรู้สึกว่าเนี่ยตอนเนี้ยมันซีซั่น1อ่ะเราปูกันมาเยอะแล้วอ่ะซีซั่น2อ่ะไม่ต้องปูแล้วเข้าเรื่องเลย
อืม อืม อืม
เออเพราะว่าเราไม่ต้องการแบบพัฒนาการอะไรเท่าไหร่แล้วเพราะตอนเนี้ยมันเหมือนตัวละครมันพัฒนามันมาครึ่งหนึ่งแล้วอ่ะ
มัน ตัวละครมันถูก introduce หมดแล้ว
ใช่ใช่นั่นแหละ
อีกเรื่องหนึ่งที่เราลืมพูดไปคือเรื่องความสัมพันธ์ของปอร์เช่กับคิมที่ยังไม่มีบทสรุป
อืม
ถ้าสมมุติว่าจะเน้นเรื่องรักอาจจะเน้นเรื่องรักของทางนู้นไปเลยแล้วก็ KinnPorsche เวกัสพีทอะไรพวกนี้อาจจะไปฝั่งที่แบบว่าเชือดเฉือนคมเป็นซีนบูอาจจะมีรักเล็กๆให้เรากรีดกราร์ดกันนิดนึงแต่ว่าความสัมพันธ์ที่แบบเป็นเรื่องดราม่ารักอะไปเล่นของคู่นั้นเต็มๆไปเลยก็ได้
อืมไม่ใช่ว่าจะให้เอาเรื่องรักออกนะแต่อาจจะเป็นอย่างที่บอกว่าอาจจะเป็นสั่นคลอนในความรักก็ได้แต่อีกอย่างหนึ่งที่ไม่อยากได้แล้วคือมือที่สามขอร้องแบบไม่เอามือที่สาม
อือฮึ เอ้ย อย่างที่บอกมันต้องมีไอ้ตัวละครใหม่ที่มัน
ไม่แต่ คือมือที่สามในแง่ของแบบเป็นชู้เป็นอะไรอย่างเงี้ยคือไม่เอาแล้วแบบคือรู้สึกว่าการที่ใส่แบบ กิ๊กเข้ามาหรือทำให้ตัวละครโลเลแบบตะวันอ่ะมันแบบคือมันทั่วไปแล้วอ่ะนึกออกปะคือถ้าจะเป็นมือที่สามอ่ะขอเป็นมือที่สามที่ทำให้ตระกูลสั่นคลอนคือทำให้มันสั่นคลอนเพราะตระกูลอ่ะนึกออกปะอาจก็อย่างที่พี่เบิร์ดบอกแหละอาจจะมาเป่าหูเรื่องแม่อะไรเงี้ยแต่อย่ามาเป่าหูว่าแบบเขามีรักแกแล้วอะไรอย่างเงี้ยคือมันแบบ what the
ตะวัน อืม เออ ถ้าอย่างเงี้ยกูเห็นด้วยมึงไม่ต้องมีแล้ว
what เออคือแบบ คือ what the fuck
ไอ้เหี้ยมึงผ่านกันมาขนาดนี้แล้วอ่ะมึง
อะไรอย่างเงี้ย คือใช่นั่นแหละมือที่สามในที่เนี้ยหมายถึงเรื่องนี้แบบคือไม่เอาแล้ว
แต่ อ่าฮะ
<laughs> แบบขอร้องเลยว่าไม่เอา
แต่แอนก็รู้จักตัวละครพอสใช่ไหมแอนรู้จักตัวละครพอสเนาะ เราก็ไม่รู้ไงว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้าสมมติว่าพอสมันเออช่างมันเถอะเดี๋ยวอันนี้ไป
เพราะมันขี้หึง
ผมเออนั่นแหละเพราะมันใช้อารมณ์ในการแบบว่า
เออ แล้วกันถ้ามีซีซั่น2อยากจะให้ เนื้อเรื่องมันไปใน way ของแบบการเป็นมาเฟีย มากขึ้น
ใช่ใช่ใช่
เออ
ให้เหมือนเป็นการขยายสเกลวงการให้มันเล่าให้กว้างขึ้นให้รู้ว่า
อืม อืม
ตระกูลของคินเนี่ยมันทำธุรกิจอะไรอยู่บ้างจริงๆให้มันเห็นว่าแบบเอ้ยมันมีอิทธิพลขนาดไหน
อืม อืม
แล้วก็ให้แบบว่าให้รู้ว่าศัตรูในภาพกว้างอ่ะมันมีใครบ้าง
อืม
เป็นการเชือดเฉือนกันระหว่างตระกูลไม่ใช่ตระกูลนะเป็นการเชือดเฉือนกันระหว่างองค์กร
อืม
แบบนั้น
อืมแล้วก็เรื่องปมแม่พอชอันนี้อยากให้เล่ามากเพราะว่า
พี่อนิต้าออกน้อยมาก
ไม่เพราะจริงส่วนหนึ่งก็ใช่แล้วก็มันน่าสนใจจริงๆก็คือตรงที่แบบสรุปแล้วน่ะตระกูลพอชเนี่ยเป็นใครมาจากไหนกันแน่ อันเนี้ยคืออยากรู้มากๆเออ
ใครเป็นคนยิงพ่อเขาทิ้งอันเนี้ยยังไม่เฉลยด้วย
ใช่ใช่สรุปแล้วใครเป็นคนยิงพ่อพอชก็คือไม่รู้แบบ
อืม
ถ้าเป็นพ่อคินอะไรอย่างเงี้ยจะเกิดอะไรขึ้นว่าถ้าพ่อคินยิงพ่อพอชมันจะแบบน่ะมันจะ dark อีกแล้วมันก็คือจะเป็นอุปสรรคอีกแล้วคาดหวังว่าถ้ามีซีซั่น2ก็อยากจะให้เนื้อเรื่องมันประมาณนี้
ครับผม โอเค
ทั้งหมดทั้งมวลนี้อันนี้ต้องบอกไว้เลยว่าคือความคิดเห็นส่วนตัวของพวกเราเท่านั้นทุกคนมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับ production นักแสดงหรือว่าแม้แต่ถ้ามีซีซั่น2อะไรอย่างเงี้ยสามารถแบบคอมเมนต์พูดคุยเอาไว้เพราะว่าอยากอ่านคือก็อยากรู้ว่าคนอื่นคิดแบบไหนแต่พวกเราคือคิดแบบนี้คนอื่นคิดยังไงก็สามารถแบบคอมเมนต์บอกไว้ได้เดี๋ยวเราจะไปตามอ่าน
อ่ะ ครับผม มีเรื่องอะไรที่เราพลาดไปหรือว่าเราไม่รู้ก็คอมเมนต์บอกไว้ได้เพราะว่าอันเนี้ยไปตามอ่านคอมเมนต์จริงๆแล้วเออเรื่องนี้เราพลาดไปว่ะเออเรื่องนี้เราไม่รู้จริงๆนะเออเรื่องนี้อ๋ออย่างเช่นเรื่องเล่าเนี่ยที่เราพูดว่าเอ้ยน้ำชาเงี้ยอ๋อเล่าจริงแอนก็เคยบอกแหละแต่เราไม่เชื่อแต่ว่ามีเสียงมายืนยันเยอะอ่ะเชื่อแล้วครับเชื่อ
อืม อืม อืมอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้เชื่อแบบกวนตีนนะเชื่อแบบเออเชื่อจริง
ถ้ามีอะไรที่เราผิดพลาดอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถคอมเมนต์บอกได้แล้วก็ถ้าพูดผิดอะไรตรงไหนก็ต้องขออภัยทุกคน
หรือว่า ผมอัดคลิปขอโทษไว้แล้วเผื่อว่าจะได้ใช้เราอยากรู้ว่าเราพลาดอะไรไปบ้างเราจะได้ไปทำการบ้านเพิ่มเติมครับ
ด้วยนะที่นี้ <laughs> อืม ขอบคุณทุกคนนะคะที่ดูพวกเรามาจนถึงคลิปนี้แล้วก็
ไม่คิดว่าจะได้เสียงตอบรับขนาดนี้
แบบคอมเมนต์ให้กับพวกเราดีใจมาก
ครับผม
ก็ฝากว่าจะติดตามพวกเราอีกเรื่อยๆนะคะขอบคุณค่ะ
ครับผม
ก็อย่าลืมไปดู KinnPorsche The Series นะคะที่ iQIYI ต้องดูแบบ La Forte นะคะถึงจะได้แบบอรรถรสมากยิ่งขึ้นเพราะว่าในนั้นก็มีฉากดีๆอีกเยอะที่แบบให้คุณดูอยู่ก็อย่าลืมไปดูกันนะคะ
ทำไมอะ ฉากหน้าหลุมศพ
ถ้าไปดูแล้วรู้สึกยังไงก็คอมเมนต์กลับมาคอมเมนต์บอกพวกเราหน่อยเพราะว่าอยากรู้เหมือนกันว่าดูแล้วคิดยังไงกัน
คอมเมนต์บอกนี่หนูต้องไปดู3รอบเลยนะเพื่อวนกลับมาดูพี่อีกรอบนึงนะ
<laughs> โอเคสำหรับวันนี้พวกเราก็ลาไปก่อนละค่ะบ๊ายบาย
เจอกันในโอกาสหน้าครับสวัสดีครับ